ก็สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนเนาะจ้ะเนาะ ทั้งเพื่อนใหม่และก็เพื่อนเก่าเนาะค่ะเนาะที่เขามารับชมช่องลูกหลาเมืองอุบลเนาะ มื้อนี้ ลูกหลาเมืองอุบลสิพาพี่น้องมา เพาะเมล็ด จากส้มนะจ๊ะ จากส้มเนาะเฮากินแล้วเนาะ จากส้มอีหยังดอกสาวหลาก็บ่ฮู้จักแต่บ่แม่นส้มเขียวหวานนะ อันนี้ พอกินแล้วเราก็สิได้เม็ดมันเนาะจ้ะเนาะเม็ดมันที่ว่าอยู่ในหน่วยมันนะ เราก็สิเอามาเช็ดทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะเช็ดทำความสะอาดให้ไอ้ น้ำมืนมันน่ะนะที่มันไอ้ลื่นๆมันน่ะให้มันแห้งให้มันอันนี้ นี่เราก็สิได้จังซี่เนาะจ้ะเนาะเราก็สิได้เม็ดมันมา พี่น้องเห็นบ่จ้ะเนี่ยเม็ดมันนะคะ เราก็สิทำการแกะเนาะจ้ะแกะเปลือกออกเนาะ แล้วสาวอุบลสิแกะเปลือกออกเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย นี่จ้ะพอแกะเปลือกแล้วนะคะเราก็สิได้แนวนี้เนาะ อันนี้มันแกะง่ายนะจะใส่บ่ต้องใส่อุปกรณ์เสริมก็ได้นะจ๊ะ เนี่ยจ้ะมันสิเป็นเปลือกหุ้มแนวนี้เนาะ เป็นเปลือกหุ้มแนวนี้จ้ะ นี่จ้ะพอเราแกะแล้วเนาะเราก็สิได้หน้าตาเป็นแนวนี้นะจ๊ะนะ บาดนี้ต่อไปนะคะก็สิเอาทิชชู่เนาะ มา ใส่กับภาชนะที่เราสิ ทำการบ่มให้มันงอกอะจ้ะ ก็ใส่น้ำเนาะ อันนี้ก็ บ่ต้องเปียกแห้งนะจ๊ะเอาพอหมาดๆเนาะ บ่เอาแบบว่าจนว่า แฉะเลยนะจ๊ะเอาพอหมาดๆเนาะ ก็ได้พอหมาดๆแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็สิเอา เม็ด ที่ว่าเราแกะแล้วเนาะ ใส่พี่น้องเห็นบ่เนาะจ๊ะ ใส่ในนี้นะจ๊ะ สิได้แนวนี้นะคะ ห่าง แล้วก็ทำการปิดค่ะ ปิดทับสิเอาทิชชู่ใส่อีก ชั้นหนึ่งนะคะเนาะ เพื่อที่ปิดมันเนาะ มันซุ่มพอดีแล้วจ้ะ ค่ะปกติถ้าบ่ซุ่มแห้งนะคะ เฮาก็ ฉีดน้ำพรมทั้งเทิงอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอันนี้ มันชุ่มแล้วนะจ๊ะ ก็บ่ต้องพรมอีกเนาะ เพราะว่าถ้าน้ำหลายมันสิเน่านะ เอาพอแต่หมาดๆจ้ะ ก็ได้แล้วนะคะนะก็สิทิมไว้ประมาณ5 ถึง 7มื้อค่อยสิมาเปิดเบิ่งนะจ๊ะเนาะอันนี้เฮาก็สิทิมไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะปิดฝาเนาะ ปิดฝาแล้วก็ทิมไว้ในอุณหภูมิห้อง5 ถึง 7มื้อ แล้วก็เดี๋ยวสิพามาเบิ่งกันนะคะว่า สิเป็นจังใดเนาะจ๊ะเนาะโอเคค่ะ บักส้มเขียวหวาน
โอ้
อันนี้เป็นส้มที่เพาะเมล็ดไว้นะคะ อันนี้ก็7 วันแล้ว ก็จะทำการเพาะลง กระบะเพาะชำเลยนะคะ นี่ก็จะมีขุยมะพร้าว แล้วก็ดินเพาะชำนะคะ นี้ลงไปแล้วหนึ่งต้น รากก็จะออกยาวนิดนึงแล้วนะคะ ดูแล้ว อย่างยาวเลยค่ะ อันนี้ก็ใส่3 เม็ด หยาง <laughs> จ้า มีรากแล้วค่ะ อย่างยาวนะคะรากอย่างยาว ออก7 วัน
เอาไว้นะพ่อพ่อยนี่ได้จักต้นน่ะวะ
เอาไปนี่ยังวะ
เขาบ่เคยเห็นดอกเขาอันอีหนูว่ามันหวาน อืมแม่นบ่ โอ้ขี้ดินบ่หนูสั่งมา
อืม
แซ่บคนของว่าอินทผลัมแม่แซ่บแห้งหั่นนะ โอ้นี่บ่ไหนมัน
โอ้ยอันนี้รากอย่างยาวเลยค่ะ ยาวมาก สุดท้ายแล้ว
ก็ไปสูงๆเนาะเป็นหานไว้
จ้ะ
ก็ยังถือว่าจิก
ลวกข้าวปุ้นให้อีหนูก่อน
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็
เออโอ้ลงยูทูบพร้อมตึน
ฉีด
วิธีตัว
เฮ็ดดีเนาะ
ขั้นตอน
ก็ใส่3ต้น3ต้น แล้ว ถ้าเกิดว่ามันติดแล้วเราค่อยแยกอีกทีหนึ่งนะคะ
หัวมันปี อันบักอันนั้นเล่น บักกันหน่อยนั่นเล่น
หัวมันเลยเป็น
เดี๋ยวก่อนมันบักเอ็มเล่น โอ้ยบักพี่บางมาเล่นกูเฮ็ดหยังว่ากูยังอันนี้เอาไปกระเป๋านั่นเป๋านี่เราได้หน่อยเล่นแล้วมันคัดของอยู่เด้อ ฮะ ไผ ดี กูเว้ายังมันบ่ได้ยิน เว้าอยู่ในคอ
โอเคค่ะ จากนั้นเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งจะถ่ายทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าต้นมันขึ้นแค่ไหนเนาะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น7วันแล้วนะคะ อาทิตย์หนึ่งแล้ว ต้นส้มเราก็จะ เริ่มงอกสวยงามมากค่ะ ติดทุกต้นค่ะ อีกตะกร้าหนึ่ง เอาให้น้าแกไปปลูกนะคะ แบ่งกันปลูก กำลังต้นสวยเลย